สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน132ตอน3ฮัวหยูหาวได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะดำเนินการอย่างไร เขาต้องไปที่ป่าอาทิตย์อัสดงเพื่อตรวจสอบว่าเหมาและเหมารองสบายดีหรือไม่ และถ้าพวกเขาสบายดีก็ดี จากนั้นเขาจะต้องสำรวจรอบอาณาเขตของอาณาจักรดวงจิตวิญญาณสวรรค์ เขาอยู่คนเดียว และมันง่ายกว่ามากสำหรับเขาที่จะทำหน้าที่ลาดตระเวนทุกประเภท เขาต้องการเห็นการเคลื่อนพลของจักรวรรดิสุริยันจันทรา และเขายังต้องการค้นหาว่าคนของโบสถ์เทพปีศาจอยู่ในอาณาจักรดวงจิตวิญญาณสวรรค์กี่คน นอกจากนี้เขายังต้องการค้นหาร่องรอยของทังยากับมาเซียวเทากระบวนการนี้อาจใช้เวลานาน และนั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาไม่พาหนานชิวๆไปด้วย มันง่ายกว่ามากสำหรับเขาที่จะหายไปคนเดียว แต่มันจะแตกต่างออกไปถ้าหนานชิวๆอยู่กับเขาฮัวหยูหาวอาศัยการตรวจจับจิตวิญญาณอันทรงพลังของเขาในการบินไปในอากาศ แม้ว่าเขาจะชนกับเครื่องมือเฝ้าระวังทางอากาศของจักรวรรดิสุริยันจันทรา แต่เขาก็สามารถหลบเลี่ยงพวกมันได้อย่างชาญฉลาดฮัววีเฮาเป็นกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของราชาหมีน้ำแข็ง ดังนั้นเขาจึงตั้งใจควบคุมความเร็วในการบินของเขา และพวกเขามาถึงนอกเมืองเทียนโตใน2วันต่อมา การป้องกันของเมืองเทียนโตนั้นเข้มงวดกว่าเมืองมังกรมากฮัวหยูหาวเห็นได้จากระยะไกลว่ามีเครื่องมือเฝ้าระวังวิญญาณจากบนฟ้ามากมายอยู่เหนือเมือง ธงของจักรวรรดิจันทราโบกสะบัดไปตามสายลมที่กำแพงเมือง และมีทหารลาดตระเวนและยืนเฝ้าอยู่มากมาย เขามองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นภายในเมือง แต่เขาไม่กล้าที่จะบินไปใกล้กว่านี้ฮัวหยูหาวจ้องมองเมืองเทียนโต เขาคิดว่าอาณาจักรสุริยันจันทราจะต้องมีทหารประจำการอยู่ภายในเป็นจำนวนมากแน่ หากตัดสินจากสถานการณ์ เมืองเทียนโตเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรดวงจิตวิญญาณสวรรค์ และเป็นหนึ่งในเมืองที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ที่สุดในทวีป จักรวรรดิดวงจิตวิญญาณสวรรค์จะต้องเผชิญกับการโจมตีหรือการซุ่มโจมตีจากกองกำลังของพวกเขาอย่างต่อเนื่องจากเงามืด และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมการป้องกันรอบๆเมืองเทียนโตจึงแน่นหนา หากนิกายที่สันโดษเหล่านั้นเป็นคนเคลื่อนไหว เมืองเทียนโตก็เป็นเป้าหมายที่ดีที่สุดของพวกเขา ต้องมีเจ้าวิญญาณที่ทรงพลังอยู่ที่นี่แน่นอน เพราะมีทหารจำนวนมากคอยเฝ้าอย่างแน่นหนา โบสถ์เทพผีอาจมีใครบางคนที่สำคัญอยู่ที่นี่ด้วย ข้าจะลองตรวจสอบอีกครั้งเมื่อข้ากลับจากป่าอาทิตย์อัสดงฮัววีเฮาหันหลังกลับและมุ่งหน้าไปยังป่าอาทิตย์อัสดงทันที เขาอดไม่ได้ที่จะครุ่นคิดถึงองค์หญิงเว่ยน่าและสมาชิกจากนิกายกายาคนอื่นๆ พวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้ ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาพบกันที่เมืองเรเดียน พวกเขายังทรงพลังและสง่างาม แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นผู้พลัดถิ่นที่ไร้บ้านเกิดไปแล้ว ป่าอาทิตย์อัสดงนั้นอยู่ใกล้เมืองสวรรค์ไม่ไกลนัก ไม่นานนักฮัววีเฮาก็มองเห็นแนวป่าทึบจากระยะไกล มีแสงสว่างจางๆลึกอยู่ภายในป่า มันดูน่ากลัวและแฝงไปด้วยอันตรายร้ายแรง ระวังตัวด้วยนะไปน้อย ในป่านี้มีพิษร้ายแรงอยู่ฮัววีเฮาเตือนราชาหมีน้ำแข็ง ราชาหมีน้ำแข็งหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า ไม่ต้องห่วงปู่ พิษไม่ใช่สิ่งที่ข้ากลัว ถ้าไม่นับพิษของจักรพรรดินีน้ำแข็ง พวกเราชาวอสูรแดนเหนือก็มีภูมิต้านทานต่อพิษร้ายจากสภาพอากาศเย็นเยือกอยู่แล้ว คำพูดนั้นไม่เกินจริง อัลติเมทไอของฮูวีเฮาก็ไม่หวั่นไหวต่อพิษเช่นกัน และราชาหมีน้ำแข็งยังแข็งแกร่งกว่าตัวเขาหลายเท่า จักรพรรดินีหิมะช่างมอบผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมให้กับเขาจริงๆ เมื่อมีราชาหมีน้ำแข็งอยู่เคียงข้าง ความเสี่ยงในการสำรวจเมืองสวรรค์ในวันนี้ก็น้อยลงมากฮัววีเฮาเพราะราชาหมีน้ำแข็งเข้าสู่ป่าอาทิตย์อัสดง ใช้เส้นทางเดิมที่เขาเคยผ่านมาครั้งก่อน เส้นทางที่เขาจดจำได้ขึ้นใจ ความรู้สึกที่กลับมาที่นี่อีกครั้งนั้นแตกต่างไปจากครั้งก่อนโดยสิ้นเชิง ในตอนนั้นเขายังอ่อนแอ แทบไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสถานที่นี้เลย แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาคือปราชญ์วิญญาณผู้แข็งแกร่งและใกล้จะเข้าสู่ระดับต้นของขั้นวารีวิญญาณเต็มที พลังจิตของเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว หรืออาจเรียกได้ว่าทวีคูณ หลังจากดูดซับแก่นแท้น้ำแข็งลึกลับอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา และที่น่าประหลาดใจก็คือ เขารู้สึกได้ถึงคอขวดที่ใกล้เข้ามา มันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในพลังของเขา และนั่นทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความหวัง พลังวิญญาณของฮัววีเฮาอยู่ที่อันดับ 74 เมื่อเขาออกจากเมืองเชรกและแม้จะผ่านไปเพียงเล็กน้อยกว่าเดือนเขากลับสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าเขาเข้าใกล้คอขวดอีกครั้งแล้วมันเร็วเกินไปเร็วจนน่าประหลาดใจแน่นอนว่าสาเหตุหลักคือการที่เขาได้ดูดซาบแก่นแท้น้ำแข็งอย่างต่อเนื่องรวมถึงการมีจักรพรรดิหิมะคอยเป็นผู้นำทางอยู่เงียบๆและสิ่งที่ทำให้พลังของเขาเร่งตัวขึ้นอย่างมหาศาลก็คือการสร้างแกนวิญญาณของเขาเองแกนวิญญาณที่เขาหล่อหลอมขึ้นมาอย่างมั่นคงนั้นสามารถกระตุ้นการเพิ่มพลังวิญญาณได้อย่างต่อเนื่องแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าสู่สภาวะบ่มเพาะโดยตรงก็ตามมันคือกลไกของพลังที่ไหลเวียนตลอดเวลาในร่างกายเหมือนแม่น้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้งในขณะนั้นเองฮัววีเฮาก็ใช้ทักษะการเต้นรำหิมะแห่งน้ำแข็งขั้นสูงสุดเพื่อผลักไสหมอกพิษที่ปกคลุมรอบพื้นที่ออกไปเขาพาเสี่ยวไปทะยานลงจากฟากฟ้ามุ่งตรงสู่หุบเขาเบื้องหน้าชายหนุ่มและหมีน้ำแข็งผู้ยิ่งใหญ่ร่อนลงจากท้องฟ้าตรงสู่หุบเขาที่เขาคุ้นเคยแต่ทันทีที่ย่างเท้าสู่พื้นดินฮัววีเฮาก็ต้องหยุดนิ่งไปในทันทีบ่อน้ำแข็งยินหยางสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเหมือนสวรรค์บนดินสำหรับเขาบัดนี้กลับดูเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากรอบบ่อน้ำเคยมีพืชพันธุ์เขียวชอุ่มสมุนไพรล้ำค่าเติบโตเต็มผืนหุบเขาแต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับดูวุ่นวายไม่เป็นระเบียบบางจุดถึงกับโล่งเตียนราวกับถูกใครบางคนรบกวนหรือทำลายพืชพันธุ์บริเวณรอบนอกแทบหายไปหมดเหลือเพียงสมุนไพรอมตะบางชนิดในเขตวงในที่ยังคงเปล่งประกายแต่แม้กระทั่งสมุนไพรเหล่านั้นบางต้นก็ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองมีอะไรบางอย่างผิดปกติหรือมีผู้บุกรุกมาถึงที่นี่ก่อนแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฮัววีเฮาพึมพำกับตัวเองเบาๆดวงตาคมปลาบจ้องไปที่บ่อน้ำหยินหยางตรงหน้าแต่ก่อนที่เขาจะได้เข้าใกล้บ่อน้ำหยินหยางธาตุน้ำแข็งไฟนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาก่อนเจ้ามาแล้วน้ำเสียงนั้นเย็นเยียบแต่แฝงด้วยแรงสั่นสะเทือนจากพลังจิต ราชาหมีน้ำแข็งสะดุ้งเล็กน้อยหันขวับกลับไปทันทีด้วยท่าทีระมัดระวังและสิ่งที่มันเห็นทำให้มันต้องเพ่งสายตาแน่นิ่งดอกไม้ขนาดใหญ่สีชมพูสดใสกำลังโน้มตัวไปมาอย่างแผ่วเบาแต่จากมันกลับปลดปล่อยคลื่นพลังที่น่าหวาดกลัวออกมาจิตสังหารแผ่กระจายอย่างชัดเจนบางทีดอกไม้ดอกนี้อาจไม่ใช่แค่พืชธรรมดาแต่คือผู้พิทักษ์ที่ถือกำเนิดขึ้นเพื่อปกป้องสถานที่แห่งนี้หรือเป็นบางสิ่งที่รอดพ้นจากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของหุบเขาแห่งนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคุณโยโย่ดอกไม้สีชมพูขนาดใหญ่คือเซียนไหมละเอียดอ่อนและฮัวยูหาวก็รีบทักทายเธอไม่ข้าไม่ดีเลยตั้งแต่พวกคุณส่งให้สารเลวสองตัวนั้นมาพืชพันธุ์ของเราก็แย่ลงฮัวยูหาวตกตะลึงไปชั่วขณะจากนั้นเขาก็ตระหนักว่าความยุ่งเหยิงรอบบ่อน้ำแข็งเพลิงหยินหยางนั้นเกี่ยวข้องกับเหมาใหญ่และเหมารองเป็นอะไรไปคุณโยโย่ต้าเหมาและรองเหมาสร้างปัญหาให้คุณหรือเปล่าฮัวยูหาวถามอย่างกังวลเล็กน้อย พวกเขาสร้างปัญหามากมายเซียนไหมอ่อนกล่าวอย่างเศร้าใจถ้าไม่ใช่เพราะพวกเราบางคนยังมีพละกำลังเราคงกลายเป็นอาหารในท้องของพวกเขาไปแล้วพวกเขาไม่ใช่มีแต่เป็นหมูสองตัวดูชั้นนอกสิเดิมทีที่นั่นมีสมุนไพรและพืชทุกชนิดที่มีอายุนับพันปีแต่พวกเขากินไปหมดแล้วพวกเขาฉลาดแกมโกงและคิดจะกินพวกเรามากกว่าหนึ่งครั้งเราไม่กล้าฆ่าพวกเขาเพราะเจ้าบ้านที่เราอาศัยอยู่พังพินาศไปแล้วถ้าเจ้าไม่มาเราอาจจะต้องเสี่ยงกับทุกอย่างที่จะต้องจัดการกับพวกเขาและนั่นเป็นเพราะพวกเขาแข็งแกร่งเกินไปถ้าเราไม่จัดการกับพวกเขาพวกเขาอาจกินพวกเราได้ทุกตัวฮัวยูหาวไม่คิดว่าเหมาใหญ่และเหมารองจะสร้างปัญหามากขนาดนี้เขารีบขอโทษขอโทษขอโทษข้าไม่รู้ว่าพวกเขาจะเป็นแบบนี้ข้ามาที่นี่เพื่อพาพวกเขาไปไม่ต้องกังวลโยโย่ถอนหายใจโล่งอกสมุนไพรและพืชอมตะจำนวนมากปลดปล่อยอารมณ์ที่คล้ายคลึงกันออกมาพวกเขาต้องระวังคนสองคนที่กินพวกเขาทุกวันการใช้ชีวิตแบบนั้นช่างลำบากจริงๆเอ๊ะที่นี่ดูน่าสนุกมากน้ำนี่น่าสนใจราชาหมีน้ำแข็งไม่สนใจบทสนทนาของทั้งสองแต่กลับมุ่งความสนใจไปที่น้ำพุน้ำแข็งเย็นเยือกเขาพูดด้วยความดีใจและเดินตรงเข้าไปหามันฮัววีเฮาถูกจับได้โดยไม่ทันตั้งตัวขณะที่เสี่ยวไปกระโดดขึ้นฟ้าแล้วพุ่งลงไปในน้ำพุน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว เสียงของเซียนไหมอ่อนนิ่งไปทันทีดูเหมือนเธอจะตกตะลึงเล็กน้อยมนุษย์คนนี้ปัญญาอ่อนหรือไงทำไมเขาถึงกระโดดลงไปในน้ำพุน้ำแข็งเพื่อนคุณฆ่าตัวตายหรือเปล่าไม่ต้องห่วงเขาหรอกเขาจะต้องไม่เป็นไร ฮัววีเฮาพูดพลางถอนหายใจอย่างหงุดหงิดเล็กน้อยเคอพลักเสียงน้ำกระเซ็นดังขึ้นราชาหมีน้ำแข็งกระโดดตามลงไปในแอ่งน้ำแข็งอย่างไม่ลังเลและร่างของมันก็หายไปในความเย็นเยือกของน้ำพุทันทีเหมาน้อยกับเหมารองอยู่ที่ไหนให้ข้าพาพวกเขาไปสักทีฮัววีเฮาหันไปถามเซียนไหมอ่อนอย่างจริงจังพวกเขาอยู่ตรงนั้นกำลังกินหรือไม่ก็หลับอยู่ย่อยสมุนไพรอะไรบางอย่างอยู่พวกเขาหลับเร็วมากระบบย่อยอาหารของพวกเขาแข็งแกร่งผิดมนุษย์พวกเขากินทุกวันและย่อยทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วไปดูสิพาพวกเขาออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้พวกเราไม่สามารถทนพวกเขาได้นานกว่านี้แล้ว เอาล่ะไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นข้าจะพาพวกเขาไปเองฮัววีเฮารู้สึกผิดอยู่ในใจเขาไม่คิดว่าเหมาใหญ่กับเหมารองจะสร้างปัญหาขนาดนี้ที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถังซานบรรพบุรุษของนิกายถังเคยมาเยือนเขาไม่มีทางปล่อยให้สถานที่แห่งนี้ถูกทำลายโดยเด็ดขาดเขาเดินไปตามเส้นทางที่ถูกเปิดให้โดยเหล่าสมุนไพรและพืชพันธุ์อมตะพวกมันแหวกตัวออกจากกันอย่างสงบปล่อยให้เขาผ่านไปได้อย่างง่ายดายราวกับรับรู้เจตนาเมื่อมาถึงด้านนอกที่ราบฮัววีเฮาก็พบกับภาพที่ไม่น่าดูเท่าไรนักเหมาใหญ่กับเหมารองกำลังนอนหลับอยู่รอบๆตัวมีซากพืชและสมุนไพรเกลื่อนกลาดมุมปากของเหมาใหญ่ยังมีเศษสมุนไพรติดอยู่เล็กน้อยอาชญากรที่แท้จริงมักหลบซ่อนตัวแต่สองตัวนี้กลับนอนหลับสนิทกลางวันแสกๆราวกับไม่มีความผิดติดตัวเลยแม้แต่น้อยทว่าในขณะที่เขาจ้องมองพวกมันอยู่ฮัววีเฮากลับต้องตกใจมากขึ้นไปอีกสองตัวนี้เปลี่ยนไปเร็วเกินไปรูปลักษณ์ภายนอกของพวกมันดูคล้ายกับเคยเห็นมาก่อนแต่กลับรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงความอยากอาหารของหมีกรงเล็บทองดำนั้นน่าเหลือเชื่อมากและฮัวหยูหาก็รู้ดีเมื่อตอนที่พวกเขายังอยู่ในสำนักถังปริมาณอาหารที่ต้องใช้เลี้ยงเหมาใหญ่และเหมารองนั้นเทียบเท่ากับที่คนทั้งสำนักกินรวมกันในแต่ละวันอย่างไรก็ตามตอนที่พวกเขาออกจากสำนักถังทั้งคู่ยังสูงไม่ถึง3เมตรเวลาผ่านไปไม่ถึง1ปีแต่ตอนนี้พวกเขากลับสูงอย่างน้อย7เมตรแล้วแม้ยังไม่เท่าหมีกรงเล็บทองดำโตเต็มวัยแต่การเติบโตเช่นนี้ก็เร็วเกินไปมากจากขนาดและโครงสร้างร่างกายในตอนนี้หมายความว่าพวกมันไม่ต่างจากหมีกรงเล็บทองดำที่ผ่านการฝึกฝนนับพันปีความแข็งแกร่งของหมีกรงเล็บทองเข้มนั้นไม่อาจวัดได้ด้วยตัวเลขปีเหมือนอสูรวิญญาณทั่วไปและหมีกรงเล็บทองเข้มพันปีนั้นก็เป็นที่หวาดกลัวแม้ในหมู่อสูรวิญญาณระดับหมื่นปีเหมือนกับหมีกรงเล็บทองเข้มตัวแรกที่ฮัวหยูหาวเคยพบ ดูเหมือนว่าพวกมันจะสร้างความเสียหายมากเกินไปแต่ในขณะเดียวกันก็เติบโตอย่างรวดเร็วเกินคาดฮัวหยูหาวไม่รู้มาก่อนว่าตอนที่เป้ยเป้ยส่งเหมาใหญ่และเหมารองมาที่นี่โยโย่กับสมุนไพรอมตะอื่นๆยอมให้พวกมันอาศัยอยู่ในหุบเขาได้เพราะชื่อของเขาเพราะหุบเขาแห่งนี้ที่มีบ่อน้ำแข็งเพลิงหยินหยางตั้งอยู่นั้นใหญ่โตมากและอุดมสมบูรณ์ถึงขั้นที่สามารถพบสมุนไพรหายากนานาชนิดได้ไม่ว่าจะเป็นโสมหรือหวังฉีซึ่งล้วนมีคุณค่าทางโภชนาการสูงในสายตาของสมุนไพรอมตะมีทั้งสองตัวควรจะสามารถกินสมุนไพรในหุบเขาได้ไปอีกหลายร้อยปีโดยไม่หมดแต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือความอยากอาหารของหมีกรงเล็บทองเข้มนั้นไม่สามารถตัดสินจากขนาดหรือจำนวนได้เลยพวกมันมีระบบย่อยอาหารที่แข็งแกร่งเกินกว่าสิ่งมีชีวิตทั่วไปมาก และที่สำคัญที่สุดคือพวกมันกินไม่หยุดกินตั้งแต่มาถึงที่นี่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่หยุดเลยแม้แต่วันเดียวพวกเขายังคงกินอาหารธรรมดาที่สำนักถังและย่อยอาหารตามปกติแม้ตอนนั้นพวกเขาจะกินจุอย่างมากมายแต่ความอยากอาหารของพวกเขาก็ไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่หลังจากที่พวกเขามาถึงที่นี่สมุนไพรและพืชในสถานที่แห่งนี้กลายเป็นสมุนไพรหายากและแปลกใหม่ ทุกสายพันธุ์พืชเหล่านี้ใช้รูปแบบการหลอมรวมปราณวิญญาณจำนวนมากของสวรรค์และโลก หมีกรงเล็บทองดำเก่งในการดูดซาบปราณวิญญาณแห่งสวรรค์และโลก ต้าเหมาและเหมารอง จึงกินจุอย่างตะกละตะกลามในทุกๆวัน จากนั้นพวกเขาก็นอนหลับเพื่อย่อยทุกอย่างขณะนอนหลับ ก่อนที่จะกินจุอีกครั้ง หากมนุษย์กินสมุนไพรจำนวนมากในทุกวัน พวกเขาคงต้องระเบิดพลังชีวิตอย่างแน่นอน แต่หมีกรงเล็บทองคำสยองนั้นมีขนาดใหญ่มาก และสามารถดูดซาบพลังงานฟ้าดินทั้งหมดได้อย่างน่ากลัว ทำให้พวกมันย่อยอาหารได้อย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลที่ฮัววีเฮาได้เห็นภาพนี้อย่างที่เซียนไหมละเอียดอ่อนกล่าวไว้ หากเวลาผ่านไปอีกสักระยะ ต้าเหมาและต้าเหมารองก็อาจมีพลังมากพอที่จะเคลื่อนไหวและทำลายสมุนไพรเหล่านั้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า